หมอก้างเยอะต้องกินระวังนิดนึง
โอเค
กินคุณพ่อบอกว่ากินปลาห้ามคุย <laughs> ก้างมันเยอะ
อ๋อใช่ใช่ต้องระวัง
ติดย่านกเลยนะ
ใช่ค่ะ ชอบยานุกชอบไปกับยานกค่ะ อืม
มองหน้า
จริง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  อืม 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 จริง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 หันมางี้ลูกทางนี้แดดร้อน ทางนี้แดดร้อนหันมาทางหาป้าลอม ป้าลอม ป้าลอมมาจากไหนคะถามดิ ป้าลอมเป็นคนจังหวัดไหนคะ
ต่างกันเลยเนาะ มังกรเนื้อแน่นมากเลย หนูก็เป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงน่ารักมากเลย
มินิไซส์
อ้าวทีนี้จะมาหาป้าแล้วเหรอ
เห็นกล้อง
เห็นกล้องไม่ได้เลยเหรอลูก ฮะ
จ้า จ้ากล้องกล้องเห็นชี้กล้อง ชี้กล้องป้าลอม
นิ้วเลี้ยวสวยมากเลย
จ้า จ้า แมวน้ำมากินป่ะเนี่ยลูก
มาขวด
ชื่อน้ำปั่นอะไรกินกันบ้าง
ร้านไหนครับเนี่ย
ว่องริมน่าน
โอเค
เดี๋ยวเราไปเราไปดูที่กันแล้วขากลับ พาพาแวะบ้าน
ตาหวาน
ดูหลังบ้านแปลงหลังบ้านด้วย
ตาหวาน
เขาเขายังไม่ได้เอาไป
เอ๊ะ
นั่นน่ะเหมือนยกมือไหว้ขออะไรเหรอลูก จะเอาอะไรจากแม่
ทุจ้า ทุจ้า
ใจมีย่ามา
<laughs> อีกหน่อยก็ติดออกเที่ยวแล้ว
ไปทุกเช้าอะค่ะ
พอเข้าไปเที่ยวกันปุ๊บหนูก็
พาไป
อ้าว
จะติดรถเลยคันนี้
พาไปพระราชวังจันทร์ทุกวัน
อ๋อพี่น้อยพาไปครับ
คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยพาไป
เมื่อเช้าไปตลาดใต้
อืม อ๋อ
ตอนก็
แม่ค้าเขาก็เอ็นดูเขาก็เอาผ้าอ้อมมาให้ถุงนึงเนี่ย
ตอนกลาง
โอ้โห
ก็เลยขอบคุณเขาบอกอย่าคิดว่าป้าอะไรเลยนะ
ถือไหมผมก็บอกไม่เอาครับไม่เอาครับเขาบอกเอาเนาะ
เขาเอ็นดูอะเนาะ
ผม
เขานึกถึงเขาเอ็นดู
บอกว่าไม่ค่อยมีเด็กมาเดินเท่าไหร่
ผ่านมา
ร้านค้าใช่ไหมคะ
หาว
ร้านค้าครับ
แม่ค้าในตลาด
ผมก็ผ่านไปก็คุยกันแป๊บแป๊บหนึ่งแล้วทีนี้ว่าเนี่ยป้ามีผ้าอ้อม เอ่อเอาไหม เอาไหมผมก็อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับแล้วคุยกันแป๊บนึงเอาไหม
เขาอยากให้เนาะ
อยากให้แกบอกว่ามันไม่ได้ใช้แล้วมันก็ไม่มี
ได้บุญทำบุญกับเด็กไง
ครับไม่มีเด็กผ่านมาพอจะให้แกเลยถามว่าถือไหม อ๋อผม ผมเอาถือไหมก็ต้องถือให้แกได้สิคือโอ้
ไม่ใช่เขาถือสาไม่ใช่ถือสา
เขาถามว่าถือสาไหม
แกแกไม่พูดอย่างนี้ผมว่าอ๋อเอ่อถือได้ครับผม
ไม่ใช่ว่าจะถือ
ก็งง
<laughs> ถือไว้บอกถือนะ
ไม่ถือไหม อ๋อถือได้ครับ นึกว่าแกจะใส่ถุงให้ผมว่า
ไม่ไม่คุณเหน่งก็คิดว่าถือแบบจับถือ
ครับถือแบบ เพราะว่า
ไม่แถวแถวนี้เขาจะถามว่าถือสาไหมถ้าจะให้
แต่จริงๆเขาเหมือนว่าถือสา แบบว่าเหมือนเหมือนใช่แบบว่า เป็นอะไรไหมถือสาไหม
น้องเน่งบอกถือได้
พี่เหน่งบอกถือได้ครับ
ตกลงก็ให้ไหม
อ๋อเขาก็ให้ครับผมก็ให้คือเขาให้ไปแล้วเนี่ย แล้วเขาก็พูดใหม่ก็ ไม่ไม่ถือเนาะไม่ถือว่าสาอะไรเนาะเออหลังๆผมว่าอ๋ออ๋อไม่ไม่ครับไม่
อ๋ออะไรจะเหรอ
ถือไหม
บอกก็เลยบอกไม่ถือสาเลย
ตอนแรก
ถือ
อ๋อ
ถือไหมผมก็ถือถืออยู่ครับ
ถือครับ
พ่อหนูก็คิดว่าถือ
ถือได้ถือได้
ถ้าไม่ถือแล้วจะได้ยังไงเนาะพี่เหน่งใช่ไหม
อ่าเพราะว่าผมอุ้มมังกรอยู่ผมก็นึกว่าแกว่า
อ๋อ
ถาม
กังวล
จะเหมือน
ว่าถือ
ว่าผมถือ
อุ้มด้วย
ได้ไหม
ได้ไหมอะไรเงี้ย
ถือได้ไหมถือด้วยได้ไหม พ่อหนูเป็นคนซื่อนะลูก
ฟังเขาคุยกันไหมลูกไม่เกี่ยว
ตามมอง
มองกล้อง ลูกสาวยูทูบเบอร์เนี่ย
เนี่ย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  ถามแม่เนี่ย
อีจ๊ะอี
ไปกินข้าวกันนะ
จ๊ะอี จ๊ะอี จ๊ะอี
อยากเล่นแล้วอีกหน่อยนะอีกหน่อยพี่เลี้ยงเหนื่อย
จ๊ะอี จ๊ะอี
เดิน
แม่จ๊ะเอ๋หนูหน่อยจ๊ะอี
แล้วยิ่งยิ่งถ้าเราก็ทำอะไรแล้วก็ชอบนะเขาจะทำอยู่อย่างนั้นแหละ
จ๊ะอี
คนคนเลี้ยงถึงก็แบบยอมเลย
จ๊ะอี จ๊ะ
เมื่อเช้าไป ไปแบบตลาดใต้ ตอนกลางวันก็ไป
อ๋อตลาดใต้ตลาดสดตอนเช้าเช้า
เที่ยว
ใช่
กลางวันก็ไปลงเจ
โอเค
ลงเจตรงไหนตรงใกล้ๆกันน่ะเหรอ
สมอแขก
เอ้ยไม่ใช่อ๋อสมอแขอ๋อโอเค
เขาสมอแคง เขาสมอแคลง
อ๋อไอ้นั่นมันไอ้นั่นไอ้ไอ้อะไรนะศาลเจ้าหนูจำผิด
ชึ่งชึ่ง ไทยซีฮุกตึง
พ่อพาเที่ยวเหรอลูก พ่อพาเที่ยวใช่ไหมคะ
ต้อง
จ้า
ได้ปลดปล่อยได้ใช้แรง
จ้า จ้า
ให้เขาได้เห็นโน่นเห็นนี่เนาะ
จ้า
ครับถ้าไม่ใช้แรงเขาก็จะไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยก็จะ
ใช่
ไม่เหนื่อยไม่นอน
ไม่ง่วง ไม่นอน
อ๋อจะให้เขาเหนื่อยเขาง่วงมีวิธีหนึ่งนะถ้าอยากให้เด็กนอนน่ะ
ครับ
ทำให้เขาร้องไห้
โอ
เอาจ้ริงๆถ้าร้องไห้แล้วมันจะง่วงนอน
ก็จะร้องประจำเลยแถวเนี้ย
ถ้าร้องไห้
โอ้เขาร้องเขาร้องจนชินแล้วน่ะ
<laughs> อ๋อเขาร้องจนเขาไม่รู้สึกง่วงแล้วใช่ไหม
ครับชินละ
พัฒนาการก็ดีมากเลย
เหมือนไป
จริง
ข้างนอกตอนเช้าเช้าวันแรกเนี่ยกลับมาง่วงเลย โอ้ดีละได้ผล
คงจะเพลียไงแบบ
ครับ
โดนลมมั่งโน่นนี่นั่นมั่งเพลียเหรอลูก
ๆฟังป้าลองคุย
หลัง
หลังๆเริ่ม
เพลียเหรอ
ฟังป้าลองคุย
กลับมาเลยหลับเลยเหรอลูกเหรอ
จริงจริง จริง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  จริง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 
ย่านกนี่ก็เก่งเนาะ คือแบบร่างกายเวลามันเริ่มเยอะเนี่ยยังแข็งแรงเล่นกับหลานได้
แข็งแรง มาทุกวันมาช่วยทุกวันเลย
จริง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  คุณตุ๊กบอกว่า พี่นกคานได้ขนาดนั้นเลยเหรอหน้าเข่าอ่ะบอกไม่เห็นเป็นไรอ่ะ
ดีแล้วเหมือนแบบมันได้ออกกำลังกายอยู่เรื่อย
ใช่
หาวอีกแล้ว
เพิ่งตื่น อะไรเนี่ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ๆได้ไปเลย
กุ้ง อุ้ง อุ้ง อู้ อู้
<laughs> ดู ทำหน้าเล่น นี่แหละ เขายิ่งชอบแต่คนโตจะเหนื่อยใช่ไหมลูก แต่ชอบใจ
เออ
อีกหน่อยก็รอเขากลับจากโรงเรียนวันนี้ครูสอนอะไรบ้างลูก
เนี่ยหมู่บ้านพี่ถึงอะ
ครับ โอ้พี่ลองควรจะเรียนลูกโตน พี่ลองนี่น่าจะหนัก
ใช่ไหม มีความรู้สึกว่าเราซึมให้เขาเนี่ยเขาจะมีความสุขของเขา
อืม
ไปแล้วเริ่มเข้าหาปลาลอง
เริ่มชิน
เริ่มชินกับปลาลอง
ชิน
เริ่มสงสัยโน่นนี่นั่นของป้าแล้วเริ่มสงสัยในตัวแล้ว เริ่มสนใจแล้วเริ่มสนใจแล้ว
แต่ถ้าไประหว่างทางไปเจอระหว่างทาง แบบเพิ่งเจอครั้งแรกเขาก็จะไม่เอานะ
ไหนไหนไหนนี่ เดี๋ยวปากให้